แต่บางครั้งถ้าทำเหมือนโรตีก็แค่เอาน้ำมันชุบมือ แล้วก็มาบี้บี้
แป้งนี้ทำไว้นานยังอ่ะ
อ๋อเมื่อเช้าที่พี่นั่งนวดนั่นแหละ แล้วก็หมักเราก็กดดู
อืม
เนี่ย กดดูถ้าว่ามันยังดึงขึ้นมาก็ต้องไม่ได้ก็ต้องรอ แต่จริงๆอันเนี้ย มันก็ต้องรออีกแป๊บหนึ่ง
อืม
แต่เมื่อเช้าตะปั้นเป็นก้อนก่อนนะ พอปะนวดเสร็จก็ก้อนใหญ่ๆก็พักทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ดูถ้ามันอย่างเงี้ยได้แต่ดีบางทีก้อนใหญ่อ่ะพี่เอกก็ถ้ากดแล้วมันไม่เด้งขึ้นมาพี่เอกก็ทำเลย แต่ทีนี้พอกดแล้วมันไม่ได้พี่เอกก็เลย
อืม
ปั้นลูกเล็กๆเอาไว้แล้วแต่
อืม
ปั้นลูกเล็กๆเอาไว้แล้วรอพอได้เวลาปุ๊บก็มาทำเลยไม่ต้องเสียเวลามาปั้นไง แล้วก็เพื่อให้มันเป็นเร็วเดี๋ยวเปิดไฟก่อน
อืม
แต่ว่าบางทีมันจะไม่กลมสวยเหมือนเราขายนะเพราะว่าพี่เอกไม่ได้มืออาชีพ
อ๋อ มีอาวุธทำเองด้วย
ใช่ ตอนแรกเขาว่าเป็นไม้ไผ่แต่ไม้ไผ่มันมีข้อไง บางครั้งก็สวยบางครั้งก็ไม่สวยแล้วแต่อารมณ์
เทเวอร์ทำได้ไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่ได้
ทำไม่ได้แต่สั่งได้
มันไม่สวยแต่จริงๆถ้าจะให้สวยมันต้องพลิกบ่อยๆบางทีพี่ขี้เกียจเขาจะกินแล้วรีบไง
อืม <laughs>
บางทีเขาชอบมาป่วนก็เลยเออ ไอ้นี่ไป
ป่วนด้วยเหรอ
อืม บางทีทอดอยู่อ่ะกำลังพองเดินมาเอามือตบปุ๊บไม่ให้พองใช่ไหม
อืม
มันไม่สวยหรอกเพราะว่า
อันนี้ต้องทำทีละแผ่นแล้วก็ไปนั่นเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราคนเดียวแต่ถ้าเกิดเรามีสองคนช่วยทำใช่ปะ
อืม
ถ้ากระทะร้อนแล้วมันจะเร็ว
อ๋อ
อันนี้คิดเองกับโรตีแล้วพอมาดูเออเว้ยเคยไปเห็นแป้งนานของอินเดียแล้วชอบไง
อันนี้ตั้งนานไหมเนี่ย ร้อนๆเนี่ย
อะไรนะ
หรือว่าปล่อยไว้งี้เลย
ปล่อยไว้อย่างนี้เลย
อ๋อ
เดี๋ยวรอมันจะพองบางครั้งมันก็พองบางครั้งก็ไม่พองเอง แต่ไม่ค่อยเอะไอ้นี่สวยเท่าไหร่นะ
ไฟแรงไหมนี่ไม่ต้องแรง
มันกลางๆแผ่นแรกมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่แผ่นต่อไป ยัง
เออก็ได้นะ
แผ่นแรกมันยังไม่นี่กระทะมันยังไม่ร้อนมากไงเดี๋ยวแผ่นสองแผ่นสามไหม้ต้องเบา
<laughs>
บางทีก็พองเป็นบอลลูนเลย
อืม
บางอันก็พองบางอันก็ไม่พอง
มันต้องพองมากไหมเนี่ย หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่ อันนี้ไม่ได้ที่ทิ้งเมื่อวานอ่ะ
อืม
มันจะเป็นขนมปังกรอบ
หมายถึงทำใส่ในไมโครเวฟเหรอ
ใช่
อ๋อ
เคยอันนี้แล้วทำอย่างนี้แล้วไปใส่เนี่ยมันจะเป็นแป้งแข็งๆเป็นเหมือนขนมปังกรอบอ่ะ
มันก็แข็งไปมันก็ไม่นั่นอีกเนาะ
ใช่
แล้วนี่ทำอะไรไว้เนี่ยนี่ใครทำเทเวอร์เหรอ
อืมนี่แหละเดี๋ยวก็เขาก็จะกินแบบนี้แหละ
อ๋ออันนี้คือกินกับไอ้แป้งนี่เลย
ใช่เขาทำไว้แล้ว
อ๋อที่ถามว่ามัสมั่นไหมอะไรเหรอ
อ่านั่นแหละ
อืม
ก็จะสไตล์คล้ายๆอาหารอินเดีย
<laughs>